สิบแปด เรื่องชวนงง ในโลกของเกมภาษา อาร์ พี จี บทความชุดนี้ ผมอ่านเจอในหนังสือทอนโบะ แล้วเห็นว่าน่าสนใจ เลยเอามาทำคลิป เล่าให้เพื่อนๆฟังกันอีกที ตัวบทความเป็น คิว แอนด์ เอ คำถามที่คาใจในโลกของเกม อาร์ พี จี จากฝั่งผู้เล่น และผู้ผลิตเกม จะมาเป็นคนตอบคำถามให้กระจ่าง หรือยิ่งทำให้งงก็ไม่รู้ มาฟังกันเลย หนึ่ง ทำไมเนื้อเรื่องของเกม อาร์ พี จี จึงคล้ายๆกัน นี่เป็นเนื้อหาที่เราประมวลมาแล้ว ว่าทุกคนอยากเล่นแบบไหนมากที่สุด จึงเป็นมาตรฐานสำหรับเกม อาร์ พี จี ทั่วไป แต่ก็จะมีสิ่งต่างๆกันเข้าไปจากจินตนาการของแต่ละบริษัทอยู่ ทำให้ไม่มีทางเหมือนกันไปหมดได้หรอก แต่ละเกมก็มีวิธีไขปัญหาแตกต่างกันออกไปตามลักษณะของผู้ผลิต เรื่องเดียวกันอาจมีวิธีเล่นมากมายมหาศาลวิธี จึงไม่ต้องกลัวซ้ำเลย อีกทั้งยังทำให้เล่นไม่เบื่ออีกด้วย สอง ทำไมไม่มีเกม อาร์ พี จี แบบธรรมดาธรรมดา พระเอกเป็นคนธรรมดา จุดมุ่งหมายก็ธรรมดาธรรมดา เล่นเป็นตัวเองก็ไม่สนุกหรอก อย่างนั้นก็ไม่ใช่เกมนะสิ ไม่มีใครอยากเล่นหรอก อาร์ พี จี ทุกเกมจะนำคนเล่นไปสู่อีกโลกหนึ่งที่ไม่มีในโลกปัจจุบัน ถึงจะเป็นความสนุก จากคำตอบที่เราได้รับฟัง ผมก็พอจะสรุปได้ว่า ถ้าพระเอกเป็นคนธรรมดาที่ไม่มีจุดมุ่งหมายอันยิ่งใหญ่แล้ว ชีวิตก็คงจะเรียบง่ายเกินกว่าจะนำมาทำเป็นเกมแน่ๆ ส่วนความเห็นอื่นๆ ก็คือมีเกมออกมามากมาย บางตลับก็ฮิตจนต้องนอนคอย รอคอยวันจำหน่าย บางตลับก็ไม่ดังเอาเลย แสดงว่ามีผู้คนที่เล่นเกมเลือกในสิ่งที่อยากจะเล่นในโลกแห่งการผจญภัยในชนิดที่เขาชอบ เหมือนกับการอ่านการ์ตูน ถ้าไม่เวอร์ก็ไม่สนุกนะสิ สาม ทำไมบอสใหญ่ไม่ทำอะไรพระเอกขณะที่พระเอกยังไม่เก่ง พระเอกคงโชคดี แต่ก็เสียวๆอยู่เหมือนกันแหละ จึงต้องรีบปราบ monster เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งไงล่ะ บอสอาจมีงานทำมาก งานเยอะ เช่นเฝ้าของ เลยไม่ว่างมาเอง พระเอกจึงต้องเดินทางไปปราบทุกที่ไป และที่สำคัญคือ บอสต้องปกครองเหล่า monster เหมือนประธานาธิบดี จนไม่มีเวลาว่างเลยก็ได้ ไม่รู้ว่าพระเอกอยู่ที่ไหน เพราะตอนแรกพระเอกยังไม่เก่ง ไม่มีใครสนใจ หรือยังไม่ดังก็เลยไม่มีใครอยากรู้จักก็ได้นะ พระเอกเป็นนักเดินทางไปมาทั่วโลกอยู่เสมอ บอสเลยหาตัวไม่เจอสักที บางทีอาจจะเดินสวนกันระหว่างทางก็ได้นะ แต่ก็มีที่น่าแปลกใจอยู่นะครับ อย่างในเกม Dragon Quest ภาค สี่ พระเอกอยู่อย่างสงบสุขอยู่เฉยๆ แล้วจู่ๆ monster ก็เข้ามาโจมตี เอ๊ะ monster เพิ่งเกิดมาหรืออย่างไร หรือว่าบอสพามาหรือเปล่า เพื่อนๆช่วยคิดกันหน่อยสิ สี่ ทำไมพระเอกจึงต้องมีผู้ช่วยแก้ปัญหาอยู่เสมอ และทุกครั้งพระราชารอที่จะตอบปัญหาแก่ผู้กล้าอยู่คนเดียว โอ้โห ให้เกียรติขนาดนั้นเชียวหรือ บางคนก็ตอบแบบกำปั้นทุบดินมาก คือ เพราะเป็นพระเอกน่ะสิ ใครๆก็อยากช่วย และใครๆก็อยากปราบบอสเหมือนกันนั่นแหละ แต่ไม่ว่าง กลัวเสียมากกว่า พอพระเอกอาสาปราบ ใครที่พอจะช่วยอะไรได้ ก็รีบช่วยเหลือทันที ก็เลยทำให้สงสัยว่า พระราชาเช่นนี้ คงจะไม่ยิ่งใหญ่นักละมั้ง ห้า แล้วทำไมพระราชาจึงไม่สั่งให้ทหารไปปราบ monster บ้างล่ะ อย่างเกมเทนไกมะเคียวภาคสอง เจ้าเมืองสั่งทหารออกไปแล้ว พ่ายแพ้กลับมาก็เลยต้องขอร้องมันจิมารุยังไงล่ะ ทหารมีไว้ปกป้องประเทศ อย่างใน Final Fantasy ภาคสี่ ต้องป้องกันประเทศหมด และการใช้กองทัพทหารสู้กับกองทัพปีศาจ ก็จะเป็นประวัติศาสตร์นะสิ ไม่ใช่ตำนาน การจ้างนักรบทั้งกองทัพต้องใช้งบประมาณสูงมาก สู้จ้างคนคนเดียวเดินทางดีกว่า ตายก็ช่างหัวมัน หก ทำไม level up ปั๊บ จำเวทมนต์ได้ปุ๊บเลย หัวมันดีละมั้ง เฮ้ หัวดีทุกคนเลย เขาจำเป็นต้องจำนี่ ไม่ใช่การบ้านที่ครูบังคับทำสักหน่อย เลยตั้งใจทำ อาจจำได้อยู่แล้ว แต่ถ้ายังไม่ level up ก็ยังใช้ไม่ได้ เจ็ด ทำไมเจ้าหญิงเป็นพวกเดียวกับผู้กล้าได้ ไม่มีคนสูงศักดิ์อยู่แล้ว ในแลนด์สติลเกอร์ไม่เห็นมีเลย อาร์ พี จี หมู่นี้เพิ่มขึ้นมาก คงมีรูปแบบต่างกันได้อีกเยอะ ผู้หญิงเป็นกำลังใจให้ผู้ชายได้มั้ง เจ้าหญิงก็เหมือนกับผู้หญิงธรรมดานั่นแหละ แปด ทำไมเจ้าหญิงต้องสวยเสมอ ไม่สวยผู้ชายไม่กล้ามายอมตายอยู่แล้ว คงใช่อ่ะ เจ้าหญิงคงต้องสวยอยู่เองนั่นแหละ อย่างนี้ผิวพรรณดีนะ เก้า ทำไมพระราชาไม่ให้เงินมากๆตั้งแต่แรกเลย พระเอกยังไม่ทำตัวให้น่าเชื่อถือ พระเอกยังไม่ประสบความสำเร็จจะให้ไปทำไม คนเป็นพระราชาได้ต้องรอบคอบกันคนหลอกลวงต้มตุ๋นได้ เพื่อให้เล่นคาสิโนหาเงินวิธีอื่นเอาบ้าง และอื่นๆอีก แต่คำตอบว่ายังไม่ทำตัวให้น่าเชื่อถือนี่ก้องที่สุดเลย คนเป็นพระราชาต้องทดสอบเป็นด้วย เขาจะได้เป็นผู้กล้าที่ดี มอนสเตอร์ทำลายบ้านเมืองไปมาก จำเป็นต้องฟื้นฟู เลยเหลือเงินน้อย อืม ก็อาจจะจริง พระราชาให้สิ่งของที่จำเป็นหมดแล้ว เลยไม่ต้องให้เงินมาก เป็นผู้กล้าจะแบมือขอเงินคนอื่นทั่วไปได้ไง สิบ ทำไมศัตรูลักพาตัวเจ้าหญิงไปโดยไม่ฆ่า เพราะเป็นตัวประกันที่มีค่ามากที่สุด ถ้าฆ่าเสียจะหมดคุณค่าตัวประกันไป เอาไว้ใช้ประโยชน์อย่างอื่นดีกว่า ในอดีตกาลมาแล้ว ที่การลักพาตัวคนดังเป็นสิ่งฮิตของโจร และยังคงทันสมัยอยู่นั่นแหละ รับตัวเจ้าหญิงไว้แล้ว ให้เอาเงินมาไถ่ อาร์ พี จี เกมไหนไม่มีการลักพาตัวเจ้าหญิง ถือว่าไม่เป็นเกมที่สมบูรณ์ สิบเอ็ด พระเอกนอนน้อยได้เหรอ สู้กลางคืนบ่อยๆ ทำให้อดนอนได้มากๆ พระเอกนอนน้อย เพราะพระเอกเดินหลับได้ สิบสอง ทำไมพระเอกไม่เจ็บไม่ป่วย ในชุดอุลติมาก็ป่วยกันเป็นแถวนี่ ไม่ต้องห่วง พระเอกมียาดีติดตัวเสมอ และเดินหลบหลีกดงไข้ได้ เป็นพระเอกนี่ดีจังเลยนะครับ สิบสาม พระเอกขโมยของชาวบ้าน ถือดีหรือไง นี่เป็นโลกเถื่อนไม่มีกฎหมาย ผู้คนหนีไปเพราะมอนสเตอร์เลยถือว่าไม่มีเจ้าของแล้วละมั้ง พระราชาประกาศให้ประชาชนให้ความร่วมมือ เลยหยิบฉวยเอาได้ ไม่ถือว่าขโมย แค่ขอยืมไปก่อน แล้วเอามาคืน จึงไม่ถือว่าเป็นความผิด ถ้าพระราชาอนุญาตก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าไม่ก็ไม่ดีนะครับ สงสารเขาเถอะ เขาโดนมอนสเตอร์บุกก็ย่ำแย่อยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นในวังก็ไม่เป็นไร พระราชารวยอยู่แล้วน่า ย่องเข้ามาตอนกลางคืน หยิบฉวยถือว่าเป็นขโมยชัดๆ สิบสี่ พระเอกกินอะไรก็ได้หรือ โมโมทาโร่พกข้าวปั้นไปด้วย ไม่ห่วงเรื่องอาหาร ในโลกปัจจุบัน เช่น มาเธอร์ ซื้อหาเองได้ ส่วนใน Dragon Quest ภาคสี่ ภรรยาจะหาข้าวปั้นไว้ให้ พ่อมดก็เสกอิ่มทิพย์ไม่ต้องกินก็คงได้ มีความคิดเห็นไม่มากนะครับ เพราะเรื่องกินเป็นเรื่องปกติไม่กินไม่ได้อยู่แล้ว จึงไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้กินข้าว สิบห้า พระเอกไม่เปลี่ยนชุดบ้างหรือไง ซักเสื้อผ้าบ้างหรือเปล่านะ พระเอกมีชุดเก่งอยู่ ชอบมาก ไม่อยากเปลี่ยน นอกจากพักโรงเตี๊ยม มีการบริการซักแห้งแล้วใส่ต่อ ถ้าไม่มีบริการซักรีด คงสนุกพิลึก พระเอกต้องซักเสื้อเอง นึกภาพไม่ออกนะ คำตอบอื่นคือ ชุดไม่เลอะ มีการซื้อเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วครับ คนโบราณไม่สำอาง และไม่ห่วงเรื่องสกปรก และฉากส่วนใหญ่เป็นเมืองหนาว คงไม่เลอะเทอะนักเท่าไหร่ สิบหก ทำไมแม้มีบาดแผลร้ายแรง พักคืนเดียวก็หายเป็นปกติได้ ถ้าเล่นวิซาร์ดรีก็จะเข้าใจได้ดีถึงจุดนี้ ส่วนคำตอบมีแตกต่างกันดังนี้ อาจจะยังไม่หายดี แต่พักนาน สองถึงสาม วันไม่ได้ ก็เลยต้องออกเดินทางต่อ แล้วค่อยไปอย่างช้าๆ ก็ยังดี ไม่หักโหมก็คงหายขาดได้ นั่นสินะ พักคืนเดียว ความจริงมันก็หายไม่ทันอยู่แล้ว ถ้าลงมาจนถึงที่พักแรมได้อย่างนี้แสดงว่าไม่บาดเจ็บมากเท่าไหร่ พักคืนเดียวจึงหาย อืม ก็จริงนะ ในวิลกัส ต้องพักนอนมากน้อยตามบาดแผล คืนเดียวไม่หาย สิบเจ็ด นักรบหญิงในเกมเดี๋ยวนี้ แต่งตัวชเวิบชวาบไม่รัดกุม ลุ่มล่ามเหมือนแต่ก่อนแล้ว หมายถึงไม่ได้ใส่เกราะนะสิ แล้วถ้าโดนโจมตีมิเสร็จเหรอ มาดูคำตอบกันดีกว่า เสื้อผ้าน้อยเคลื่อนไหวคล่องแคล่ว ดีกว่าใส่เกราะหนัก เรียกว่าใส่เกราะเหมือนกัน คือเกราะส่วนสัตว์ไง หมายความว่าพลังป้องกันต่ำแน่ๆ ภาวนาให้ศัตรูลามกทุกตนไว้นะ ในแลนด์สต็อกเกอร์ ตัวละครหญิงการ่า มีพลังป้องกันเป็นพลังยั่วยวน โดยท่าทางในเกมเป็นบุญตาผู้เล่นก็มี ดีใจจังเลย สิบแปด ทำไมชอบจ้างวานพระเอกอายุ สิบห้าถึงสิบหก ปี แล้วไปฝึกในเกม ทำไมไม่จ้างคนอายุ ยี่สิบห้า ปีที่เก่งอยู่แล้วบ้างล่ะ ไม้อ่อนดัดง่าย คนหนุ่มไม่เกิน ยี่สิบ เดี๋ยวนี้เก่งกว่าคนหนุ่มสมัยก่อน ดูจากผู้ชนะโอลิมปิกสิ เด็กทั้งนั้นเลย ผู้ใหญ่ต้องมีเหย้ามีเรือนออกมาผจญภัยไม่ได้ เด็กแหละดีแล้ว ตัวเล็ก อาวุธเครื่องป้องกันก็เล็กตาม ราคาถูกดี ยุคนี้เด็กโตเร็วครับ รู้มาก เห็นมาก เท่าที่ผู้ใหญ่สมัยก่อนต้องเรียนรู้นับสิบปีในเวลานิดเดียว แก่แล้วแก่เลยนะ จะบอกให้ เด็กอายุ สิบห้า เป็นแขนขาในการผจญภัย แต่ก็มีคนอายุมากกว่า ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ คอยช่วยแนะนำอยู่ในกลุ่มเสมอ บางเกมใช้เวลาเดินเนื้อเรื่องนาน คนแก่เข้าโลงก่อนแน่ๆ เฉลี่ยหลายเกมแล้ว เริ่มต้นที่ สิบห้า ไปจบที่อายุ สามสิบสาม ปีก็มีครับ เป็นอย่างไรกันบ้างกับคำถามคำตอบต่างๆ ที่ทางผู้เล่นและผู้ผลิตถามถามตอบๆกันเข้ามา คงทำให้เพื่อนๆรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกม RPG มากขึ้นนิดนึงนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ